ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจรถกระบะขนาดกระทัดรัดที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี 2025 ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพรถคันเล็กแต่ทอนงบพลังนี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่รักการขับขี่แบบออฟโรดที่ต้องการรถที่แข็งแกร่ง และใช้งานได้จริงหากคุณเป็นแฟนของจิมนี่รุ่นคลาสสิกแต่ต้องการพื้นที่บรรทุกเพิ่มขึ้นนี่คือทางเลือกที่สมบูรณ์แบบมาเจาะลึกทุกอย่างตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะฟีเจอร์ภายในและแน่นอนราคาของมัน เริ่มจากภายนอกซูซูกิยังคงรักษาดีไซน์ทรงกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ของจิมนี่แต่ดัดแปลง ให้เป็นกระบะมันยังคงมีลุคออฟโรดย้อนยุคที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมกระจังหน้าสีดำและซุ้มล้อขนาดใหญ่กันชนหน้ามีความแข็งแกร่งและใช้งานได้จริงช่วยเพิ่มมุมไต่สำหรับการขับขี่แบบออฟโรดด้านข้างจิมนี่ปิกอัพมีฐานล้อสั้นที่ทำให้มันคล่องตัวบนพื้นผิวที่ขรุขระส่วนกระบะด้านหลังมีขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานหน่อได้จริงเพียงพอสำหรับการบรรทุกอุปกรณ์เดินทางหรืออุปกรณ์ทำงานซูซูกิได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับแชสซีเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกที่มากขึ้นโดยไม่ลดทอนความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ของจิมนี่ความสูงจากพื้นถนนยอดเยี่ยมโดยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 15 หรือ 16 นิ้วที่หุ้มด้วยยางออฟโรดพร้อมลุยทุกเส้นทาง ใต้ฝากระโปรง 2025 จิมนี่ปิกอัพใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 101 แรงม้า และแรงบิด 130 นิวตันเมตร แม้จะดูไม่มาก แต่ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาของจิมนี่ทำให้มันยังคงคล่องตัวและมีสมรรถนะที่ดีมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ซึ่งทั้งสองระบบทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Grid Pro ของ Suzuki ซึ่งมาพร้อมกับเกียร์ Low Range ระบบควบคุมการลงทางลาดชัน และ diff lock ที่แท้จริงทำให้มันเป็นรถออฟโรดตัวจริงระบบกันสะเทือนใช้เพลาทรงแข็งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยเพิ่มการยืดหยุ่นของล้อขณะขับผ่านพื้นผิวที่ขรุขระส่วนบนท้องถนนจิมนี่ปิกอัพให้ความเสถียรแต่ไม่ได้เน้นความนุ่มนวลมากนัก เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยมากกว่าความหรูหราอัตราการประหยัดน้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 35 ไมล์ต่อแกลลอน ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และภูมิประเทศ ภายในซูซูกิยังคงคอนเซ็ปต์ความเรียบง่าย และใช้งานได้จริงตามสไตล์ของจิมนี่แผงคอนโซลถูกออกแบบ ให้แข็งแกร่ง พร้อมปุ่มควบคุมแบบกายภาพที่ใช้งานง่าย และพื้นผิวพลาสติกที่ทนทานต่อการใช้งานหนักพวงมาลัย เป็นแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังเพื่อเพิ่มความหรูหราเล็กน้อยระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว หรือสามารถเลือกอัปเกรดเป็น 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงข้อมูลสำคัญของตัวรถเบาะนั่งหุ้ม ด้วยผ้าทนทาน และมีตัวเลือกเบาะหนังสังเคราะห์สำหรับผู้ที่ต้องก่อ หาสัมผัสที่พรีเมียมขึ้นพื้นที่ห้องโดยสารมีขนาดกระทัดรัดแต่ถูกออกแบบ ให้ใช้สอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้พื้นที่ศีรษะ และที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าน่าเสียดาย ที่ไม่มีเบาะหลังเนื่องจากพื้นที่ด้านหลังถูกใช้เป็นกระบะท้ายที่เก็บของถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด พร้อมช่องวางแก้วน้ำหลายตำแหน่งปล่องเก็บของและช่องเก็บของขนาดเล็กสำหรับของจำเป็น ระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ และระบบช่วยขับขั้นสูงของซูซูกิรวมถึงระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉิน มาถึงเรื่องของราคา ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพ 2025 คาดว่าจะเป็นตัวเลือกที่ทั้งประหยัด และทรงพลังในตลาดกระบะขนาดเล็กรุ่น เริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 22,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์เสริมเช่นระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นล้อที่อัปเกรดและเบาะหนังพรีเมียมอาจมีราคาสูงสุดถึง 26,000 ดอลลาร์สหรัฐด้วย สมรรถนะออฟโรดและความน่าเชื่อถือที่โดดเด่น ทำให้ช่วงราคานี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย แต่มีงบประมาณจำกัดเมื่อเทียบกับกระบะขนาดเล็กอื่นๆ นี่ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ คุ้มค่าที่สุดที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน โดยรวมแล้ว ซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพ 2025 เป็นรถกระบะขนาดเล็ก ที่ยอดเยี่ยมผสานความสามารถในการขับขี่ออฟโรดที่แข็งแกร่งเข้ากับการใช้งานกระบะที่มีประโยชน์ มันยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของจิมนี่ไว้ได้อย่างดีเยี่ยมในฐานะที่เพิ่มความสดใหม่ ให้กับผู้ที่ต้องการพื้นที่บรรทุกโดยไม่สูญเสียความคล่องตัวหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งหรือกำลัง มองหากระบะขนาดกระทัดรัดที่พร้อมลุยออฟโรดอย่างแท้จริงนี่อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับซูซูกิ จิมนี่ ปิกอัพรุ่นใหม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมรีวิวรถ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมขอบคุณที่รับชม NG Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป